คลิปนี้นะครับพี่หาวจะมา คลายข้อสงสัยของหลายๆคนนะที่มักจะถามพี่หาวอยู่เสมอว่าเอ๊ะทำไมเวลาพี่หาวใช้ Microphone แบบ Lavalier ที่เป็นคลิปติดเสื้อเนี่ยพี่หาวมักจะคว่ำหัวไมค์ลงเนาะเสียงมันจะไม่คมชัดนะสิถ้าเป็นแบบนี้เพราะว่าตามความรู้สึกของเราทั่วๆไปเวลาใช้ Microphone ก็คือ เราต้องพูดลงไปบน Microphone ตรงๆใช่ไหมครับ ก่อนอื่นต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่า Microphone แต่ละตัวแต่ละแบบแต่ละชนิดนะครับมันจะมีองศาหรือว่าเป็นทิศทางในการรับเสียงเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับอย่าง Microphone ที่เราคุ้นเคยกันทั่วไปเวลาร้องบนเวทีหรือว่าพิธีกรใช้งานหรืออย่างเงี้ยนะครับคล้ายๆอย่างนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบคล้ายๆเขาเรียกว่า cardioid นะครับองศาการรับเสียงมันก็จะเป็นแบบด้านหน้าอย่างนี้อ่าเป็นด้านหน้าอย่างนี้มันจะมีระบุอยู่ในสเปคของ Microphone ในคู่มือทุกอันมันจะมีบอกเลยนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญ Microphone ประเภทนี้ก็จะรับเสียงด้านหน้าด้านหลังก็จะไม่ค่อยมีอิทธิพลอะไรถ้าเราพูดจากทางด้านหลังก็เสียงก็จะเบามากหรืออาจจะ เอ่อเรียกว่าได้ยินน้อยอ่ะนะครับ Microphone บางประเภทแคบลงไปอีกนะครับอย่างเช่น shotgun อะไรอย่างเงี้ยนะครับเคยเห็นไมค์บูมที่เขาถ่ายหนังไหมอ่าอย่างนั้นนะครับอันนั้นนะองศาการรับเสียงเนี่ยจะแคบมากเลยต้องหันปาก Microphone เนี่ยไปทาง ตัว performance หรือนักแสดงนะครับก็คือหันไปตรงเนี้ยเพื่อที่จะให้เสียงเนี่ย ถูก รับเข้าไปที่ตัว Microphone ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ศึกษานะไม่งั้นเนี่ยเราจะงง บา <laughs> งทีใช้ไมค์ผิดประเภทมัน แทนที่จะซื้อแพงๆมาแล้วมันจะดีมันไม่ดีเลยนะครับมันไม่ดีเลย ตัว Lavalier ก็เช่นกันนะครับ Lavalier เนี่ยมีหลายประเภทนะครับมีหลายประเภท องศาการรับ เสียงเนี่ยแตกต่างกันไป Microphone Lavalier ส่วนใหญ่นะครับอันนี้พี่อาบอกส่วนใหญ่นะครับ มักจะเป็นแบบ OMNIdirectional นะครับก็คือว่ามันรับรอบด้านเลยมันรับรอบด้านเลยไม่ว่าเราจะ พูดลงไปตรงๆนะครับ พูด ใส่ท้ายมันข้างๆมาอะไรมันรับหมดเลยนะฮะ เนื่องจากว่าอะไรนะครับเนื่องจากว่าเวลาที่เราใช้ไมค์ประเภทนี้นะครับคลิปติดเสื้อเนี่ยเราก็ต้องการความเป็นอิสระ ในการเคลื่อนไหวนะครับเขาจะหันขวา หันซ้ายนะครับแล้วก็พูดไปด้วยเนี่ยนะครับเสียงมันก็ต้อง มาแบบว่าไม่พูดว่ามากนะครับเพราะไมค์บางประเภทเนี่ยถ้าเป็นแบบว่าคล้ายๆกับพวก cardioid หรืออะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเราหัน หน้าไปทางหนึ่งเนี่ยแล้วเราพูดนะครับเสียงมันจะวูบหายไปเลยนะเออมันจะไม่เหมือนกับที่ รับแบบ OMNIdirectional นะครับทีนี้เมื่อมันเป็น omni มันก็จะสามารถที่จะรับได้รอบตัวมันนะพี่หาวจะวางคว่ำลงมันก็รับได้อ่ะลองดูนะเดี๋ยวพี่หาวจะเอาคลิปออกจากตรงนี้ อ่า แล้วเดี๋ยวพี่หาวจะพูดให้ดูนะครับ อันนี้พี่หาวจะพูดจาก ด้านบนนะครับอ่าอันนี้นะครับตั้งไมค์ด้านบนแล้วนะพี่หาวก็พูด สวัสดีครับตอนนี้พี่หาวตั้งไมค์อยู่ด้านบนนะเป็นยังไงบ้างเสียงดังฟังชัดดีไหมครับ ทีนี้พี่หาวจะกลับไมค์ลงแล้วนะอ่า ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเสียงที่ได้รับอืม ก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่ได้แตกต่างกันนะแม้ว่าจะพูดจากทางด้านหลังของไมค์นะเนื่องจากว่าองศาหรือว่า ทิศทางในการรับของมันเป็นแบบรอบด้านไม่ว่าเราจะพูดจากด้านบนจากด้านล่างมันจะใกล้เคียงกันนะแต่การพูดจาก ด้านหลังเนี่ยนะครับมันดีอย่างหนึ่งที่พี่อ๋อชอบใช้ก็คือว่าเวลาที่พี่อ๋อทำรีวิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่นพวกแฮนออะไรเงี้ยพี่อ๋อมักจะต้องก้มหน้า แล้วก็ลงไปพูดนะครับ เพื่อที่จะหยิบจับของมา ให้ดูนำเสนอแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เวลาที่เราก้มหน้าลงไปเนี่ยถ้าเกิดว่ามันหงายอยู่ แล้วเราพูดเนี่ยนะครับเห็นไหม เวลาที่พี่หาวพูดลงไปเนี่ยมันจะมีเสียงแบบพุบพับพุบพับอยู่ เพราะเสียงลมปากจากพี่หาวเนี่ยมัน ไปกระแทก ตัว ไดอะเฟรมนะครับอ่าเป็นตัวรับของ Microphone เนี่ยตรงๆนะครับอ่าประมาณนี้ก็ได้แล้วเวลาพี่หาวพูดนะครับเสียงมันก็จะมีแบบพุบพับพุบพับนอกจากนั้นแล้วนะครับมันจะมีแบบคล้ายๆ explosive ก็คือเสียงมันจะบวมๆจากเบสที่มันเยอะขึ้นนะมันจะแบบว่าเวลาที่เราพูดลงไปตรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราคว่ำลงนะเวลาที่เราพูดเนี่ยเราไม่ต้องระวังอืมอ่าไม่ต้องฝึกไม่ต้องอะไรนะครับพี่หาวไม่ได้ถูกฝึกมาให้ใช้ Microphone ลักษณะ อ่าเหมือนกับพวกมืออาชีพนะครับ เวลาที่เราพูดอะไรเงี้ยเราไม่ต้องซีเรียสมากตัวพอตัวอะไรเงี้ย มันไม่มีลมออกไปกระแทกตัว Microphone มันก็เลยทำให้ทำงานได้อย่าง สบายใจไม่เครียด <laughs> ไม่เครียดเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ Microphone แบบนี้ที่เป็น omni มันก็สะดวกดีนะครับมันก็สามารถที่จะวางไมค์ ไว้ด้านบนไว้ด้านล่างได้นะตอนนี้ไม่ต้องสงสัยแล้วเนาะ ว่าทำไมพี่หาวถึงชอบ Clip Microphone แบบลักษณะที่ว่าวาง Microphone เอาไว้ แบบก้มลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องดูดีๆด้วยนะว่า Microphone ของเราเนี่ยเป็น OMNIdirectional หรือเปล่าโดยดูจากคู่มือนะครับมันจะมีบอกว่า Microphone ตัวนี้เป็นประเภทไหน แล้วก็ทิศทางในการรับเสียงเป็นยังไงถ้าใช้ผิดประเภทมันจะ แย่ไปเลยนะครับโอเคก็มาอธิบายให้ฟังนะครับเผื่อมีใครสงสัยหรือว่าใครจะไปเป็นข้อมูลความรู้ในการทำงานก็ตามสะดวกเลยพี่หาวยินดี